สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรากลับมาเจอกันในรายวิชาทัศนศิลป์หนึ่งค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนภาพกล่องค่ะ โดยใช้หลักจุดทัศนียภาพแบบสองจุดค่ะ จะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนตีเส้นแนวนอนประมาณกึ่งกลางกระดาษ ใครที่กะไม่ได้ นะคะ ให้นักเรียนพับครึ่งกระดาษเป็นครึ่งหนึ่งนะคะอ่า แล้วก็รีดให้มันเรียบเลยอ่า เราก็จะได้เป็นประมาณนี้อ่าเป็นครึ่งกระดาษ แล้วให้นักเรียนพับอีกทบหนึ่งนะคะ เป็นทบด้านบน แล้วก็รีดให้เรียบเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น กระดาษที่มีรอยพับทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนนำไม้บรรทัดมาตีทับเส้นที่เราได้พับไว้นะคะ ตีทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะอ่าตีก็คือตีเส้นในลักษณะที่เบาๆนะคะ เพราะเส้นอันนี้ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเส้นล่างของกล่องสี่เหลี่ยม และสุดท้ายเราก็ต้องทำการลบที่หลังด้วยนะคะ ฉะนั้นเส้นที่ใช้ไม่ต้องเข้มมาก หลังจากนั้นให้นักเรียนจุดสองจุดนะคะ ด้านซ้ายหนึ่งจุด อ่ะแล้วก็ด้านขวาอีกหนึ่งจุดอ่ะ จุดตาม รอยพับและเส้นที่ขีดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนตีเส้นนะคะ จากจุดมาหา ด้านล่างอ่ะไม่ต้องเกือบสุดก็ได้นะคะ เว้นออกมาประมาณหนึ่งเซนนะคะอ่ะ วัดมาเลยหนึ่งเซน ปึ๊บอ่ะจุดสุดท้ายอยู่ล่างสุดมันจะอยู่ตรงนี้อ่ะ และด้านบนนะคะก็เว้นมาอีกหนึ่งเซนนะคะ เหตุที่เว้นก็เพราะว่าเราไม่อยากจะให้กล่องสี่เหลี่ยมนั้นมันอยู่เลยไปข้างล่างมากจนเกินไป อยากจะให้มีการเว้นขอบระยะ นะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มใช้ไม้บรรทัดตีจากจุดด้านซ้ายลงมาจุดด้านล่างที่เราจุดไว้เมื่อกี้นะคะอาตี เส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อมา เส้นที่สองก็จะตีจากจุดด้านล่างไปด้านขวามือของนักเรียนอ่ะตีไป อ่ะก็จะได้ประมาณนี้แหละ สองเส้นอ่ะแล้วก็จุดด้านบนที่เราจุดไว้ตีไปหาจุดด้านขวานะคะอ่ะเส้นที่สาม และสุดท้ายเส้นที่สี่ อ่ะจะมาประกบกัน ในรูปคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมนะคะอืม หลังจากนั้นเราจะวัดขึ้นมา ประมาณ ประมาณสี่เซนก็ได้นะคะวัดขึ้นมาสี่เซนนักเรียนก็จุดไว้จากล่างขึ้นมาด้านบนสี่เซนนะอ่ะแล้วเราถึงทำการขีดจากจุดที่เราวัดไว้ไปด้านซ้ายนะคะ อ่าหนึ่งเส้น และจุดที่เราวัดไว้ไปด้านขวาอีกหนึ่งเส้น ก็จะได้รูปประมาณนี้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเรากำหนดเส้นตรงนะคะโดยเราก็ดูว่าอันเนี้ยมันสูงสี่เซนใช่ไหมคะเราก็วัดลึกลงไปอ่ะ โอ้อันนี้เดี๋ยวครู ให้นักเรียนกะระยะละกันนะคะกะประมาณให้มันดูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือว่ากว้างกับยาวมันดูเท่ากันถ้าครูเอาสี่เซนเหมือนกันมันจะดูแล้วมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสจึงใช้วิธีการกะระยะความลึกของสี่เหลี่ยมนะคะแล้วแต่นักเรียนได้เลยให้มันดูแล้วมันมีความสวยงามนั่นเองนะคะ อ่ะกะให้สองด้านมันมีความเท่ากันนะคะเราก็ขีดเส้นลงมาเลย อ่ะ เราจะได้เส้นนี้และอืมหลังจากนั้น นักเรียนเห็นเส้นตรงนี้ไหมเส้นด้านบนสุดของกล่องอ่ะให้นักเรียนลากเส้นตรงนี้ไปหาจุดด้านขวา อ่ะลองดูนะคะ หาจุดด้านขวาดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อืม แล้วนำจุดด้านขวาที่เราขีดขึ้นมาเมื่อกี้ ลากไปหาจุดฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งซ้ายนะคะเราก็จะได้กล่องสี่เหลี่ยมที่สร้างจากจุดสองจุดไอ้ตรงเส้นที่ตัดกันอาจจะไม่อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีไม่เป็นไรมันเกิดจากการที่เราวัดความลึกของกล่อง มีความไม่เท่าจัตุรัสกันเป๊ะๆเนื่องจากเราใช้สายตาในการกะระยะอ่ะ ได้หนึ่งกล่องแล้วนักเรียนก็ ทำการ ลบรอยดินสอออกเลย นะคะ ลบส่วนที่นักเรียนไม่เอาออกนะคะ เราก็จะเหลือแค่กล่องหนึ่งใบ อืม อ่ะ ทีนี้นักเรียนก็ เห็นจุดข้างบนไหม อ่า เห็นจุดข้างบนไหม อ่า ให้นักเรียนวัดลงมาสี่เซนเท่ากัน นะคะ วัดลงมาแล้วนักเรียนก็ทำการขีด อ่า จุดมาร์กไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะ หลังจากนั้นลากจุดไปหาด้านซ้ายมือ ทำสเต็ปขั้นตอนเหมือนกันเลย อ่า ด้านซ้ายมือหนึ่งเส้น แล้วก็ลากไปหาด้านขวามืออีกหนึ่งเส้น เราก็จะได้ภาพประมาณนี้เห็นไหมคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ลาก ลากเส้นตรงโดยให้เส้นตรงนั้นมันเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ขีดทั้งสองด้านเลย อ่ะ ใช้ไม้บรรทัดลากให้มันดูแล้วมันตรงเป็นเส้นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นก็ลากไปหา ฝั่งตรงข้ามนะคะ เหมือนขั้นตอนในกล่องที่ ที่หนึ่งที่เราทำด้วยกันนั่นเอง อ่ะ ขีดลงไป มันก็จะได้ลักกล่องสี่เหลี่ยมแล้วใบที่สอง อ่า จากนั้นนักเรียนก็ลบเส้นที่นักเรียนไม่เอา อืม อืม อ่า เราจะได้เป็นกล่องสองใบและ ส่วนกล่องใบที่สามนะคะ นักเรียนเห็นเส้นกึ่งกลางตรงนี้ไหมที่มันเป็นเส้นจุดตัด มีลักษณะเป็นรูปบวก ให้นักเรียนวัดนะคะ วัดขึ้นไป สองเซนนะคะ ขีดขึ้นไปเลย อ่า แล้วก็วัดลงมาอีกสองเซน รวมกันแล้วมันก็จะได้เป็นทั้งหมดสี่เซน ซึ่งสี่เซนนี้มันเป็นสี่เซนที่มีระยะอยู่กึ่งกลางพอดี เพราะเราวัดขึ้นสองเซน และวัดลงมาอีกสองเซนนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนขีดเส้นที่อยู่บนสุดนะคะ ก่อน อ่า ขีดไปหา ฝั่งด้าน ด้านขวาหนึ่งเส้นนะคะ อืม และฝั่งด้านซ้ายอีกหนึ่งเส้นนะคะ มันจะได้เป็นลักษณะที่มันเป็น แฉกนะคะ แฉกสองแฉก ด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ ลากเส้นจากด้านขวาลงมาถึงด้านส่วนที่ล่างสุดของกล่องที่สามนะคะ อืม แล้วก็ลากไปหาฝั่งซ้ายเหมือนกัน เสร็จแล้วให้นักเรียนตีเส้นตรงนะคะ ให้สามกล่องนั้นมีขนาดความลึกเท่าๆกัน อ่ะ ก็จะได้กล่องสามสี่เหลี่ยมทั้งหมดสามกล่องนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลบเส้นที่ไม่เอาให้สะอาดนะคะ อ่ะ ลบเส้นที่ไม่เอาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ลบจุดออกด้วย เพราะว่าเพื่อความสะอาดและสวยงามนั่นเอง อ่ะโอเค เราก็จะได้กล่องทั้งหมดสามกล่องนะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้าง ภาพกล่องสี่เหลี่ยมโดยใช้หลักทัศนียภาพแบบสองจุด เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาแรงเงากันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมดินสอ สอง บี เหลาให้แหลม เดี๋ยวเราจะมาแรงเงาไปพร้อมๆกัน ปกตินั้นเวลาแรงเงานักเรียนสังเกตไหม มันจะมีน้ำหนักในการแรงเงา ถ้าตรงไหนแสงเข้า อ่ะ เดี๋ยวครูวาดพระอาทิตย์เลย สมมุติครูกำหนดนะคะ ให้ตรงนี้แสงเข้า อ่า ฝั่งนี้แสงมันเข้าใช่ไหม อ่า ฝั่งนี้แสงมันมี ฉะนั้นส่วนที่อ่อนที่สุดมันจะอยู่ทางด้านพระอาทิตย์นะ คือฝั่งนี้ และส่วนที่ เข้มลงมาก็คือฝั่งที่ไม่โดน โดนพระอาทิตย์แค่บางส่วน และส่วนที่เข้มที่สุดมันก็จะคือไม่โดนแสงพระอาทิตย์เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงกัน เราเริ่มลงน้ำหนักจากน้ำหนักอ่อนก่อนก็ได้ ลงไปเลยสามกล่องก็ได้นะคะ ให้นักเรียนจับดินสอแล้วค่อยๆแรงเงานะคะ จับประมาณสิบองศาแล้วค่อยๆแรงเงา นักเรียนจะแรงเงาแนวตั้ง แนวนอนหรือแนวเฉียงก็ได้ตามความถนัด แต่เราควรที่จะแรงเงาให้ไปอยู่ในด้านเดียวกัน อ่ะ ครูแรงเงาแล้วแนวตั้ง แล้วถ้านักเรียนแรงเงาและเกิดมันมีส่วนที่มันเกิน เราก็ค่อยใช้ยางลบ ลบที่หลังทำให้งานมันสะอาดเรียบร้อยนะคะ อืม ยังไม่ต้องเข้มมากในน้ำหนักนี้ ลง ลงไปก่อน อืม อ่ะ ต่อมา อันที่สองนะคะ ลงเลย ลงเบาๆไปก่อน จะแนวตั้ง แนวนอน แนวเฉียง ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดเลย อืม หรือผสมสอง สองเส้นก็ได้นะคะ ก็ ก็ลองดูให้สวยๆละกัน ค่อยๆลงไปทีละขั้น อ่ะ แล้วส่วนกล่องที่สาม อ่ะ ก็ลงเลย อ่า ฝั่งนี้แสงมันเข้า เราก็ลงให้อ่อน ต่อมาน้ำหนักที่สองนะคะ ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อย อ่ะ ฝั่งล่างนี้แสงมันเข้านิดนึงนะคะ มันก็จะมีเข้มลำดับที่สองนะคะ ให้เราลง ลงเงาไปเลย เข้มกว่า กว่าช่องแรกนะคะ อ่ะ เวลาลงเงาก็พยายามหมุนดินสอนะคะ เพื่อทำให้ดินสอนั้นมัน มันมีความคม แต่ถ้านักเรียนรู้สึกว่าดินสอมันเริ่มทู่แล้ว เราก็ควรที่จะต้องเหลาเนาะ เพราะว่าจะทำให้ผลงานเรานั้นเป็นเส้นที่ละเอียดและมีความสวยงามนะ อืม อ่ะ น้ำหนักที่สองได้แล้ว กล่องแรก ครูขอลงอีกหน่อย มันจะได้มีความแตกต่างกันนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักที่สอง เพราะว่าเราเห็นแค่สองด้าน และส่วนไหนที่นักเรียนระบายเกิน เราก็ค่อยมาลงอีก ลบออกนะคะ มาลบออกในส่วนที่เราไม่เอาอ่า ต่อมาแสงอันนี้น้ำหนักที่สอง เราก็จะลง โอ้ อันนี้แสงเข้าอันบนสุด อันนี้ก็จะอ่อนกว่า งั้นครูเว้นขาวไว้เลยนะ อันนี้ก็จะมีความเข้มอันดับที่สองจริงๆอันเนี้ยมันก็จะมีความแบบแสงตกกระทบหน่อย เราอาจจะลบบางส่วนก็ได้นะคะ อืม อืม และด้วยความกล่องนี้มันอยู่ด้านบนใช่ไหม อันนี้ก็อาจจะต้องมีการลงเงานิดนึง อ่า เพราะว่าตรงนู้นแสงมันอาจจะเข้านะ อันนี้ก็มีการลงเงานิดนึงนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่เข้มสุดนะคะ ฉะนั้นเราลงเข้มๆไปเลย ลงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง อ่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียด เริ่มจากเราคัดเส้นให้มันมีความคม นักเรียนจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ อืม แต่ครูถนัดใช้มือ เออ ทำเส้นให้มันคม ไอ้ตรงที่มันเป็นปลายแหลมๆอะค่ะ ปลายสันของสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนก็ใช้เส้นตัดให้มันคมๆ มันก็จะมีความเข้มกว่าส่วนอื่นๆ เพราะว่าเราต้องการเน้นในเรื่องของความคมชัด อืม อืม ตรงไหนที่มันเกินเราก็ลบ อ่า นี้ก็เหมือนกัน อืม อืม อ่ะเสร็จแล้วงานของเราก็จะได้ประมาณนี้เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ นักเรียนก็ลบพระอาทิตย์ที่ครูร่างไว้ออก ไม่ต้องวาดตามนะคะ เออ เพื่อความสะอาด อ่ะ เสร็จแล้วก็คือจบค่ะ สำหรับการสร้างสรรค์ผลงาน กล่องสี่เหลี่ยมโดยใช้จุดทัศนียภาพแบบสองจุดค่ะ นักเรียนก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ในการ วาดภาพ พวกตึกหรือภาพที่เป็นลักษณะของสามมิติได้นะคะ สี่เหลี่ยมนั้นเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนียภาพแบบสองจุดในรูปแบบอื่นนะคะ เป็นขั้นเริ่มต้นเพื่อที่จะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจหลักการทำงานวาดภาพโดยใช้จุดสองจุดสร้างเป็นรูปสามมิตินั่นเองนะคะ สำหรับบทเรียนเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามชมค่ะ สำหรับวันนี้ครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ